ผู้ค้าลอตเตอรี่กว่า 300 คน ปิดถนนหน้าสหกรณ์การเกษตรวังสะพุง จุดขายสลากที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ไม่พอใจยี่ปั๊วขายสลากเกินราคาที่คสช.กำหนด ฉบับละ 93 บาท นำเร่ขายต่อไม่ได้ เดือดร้อนอย่างหนัก ล่าสุดทหารเข้าเจรจายังไม่ได้ข้อยุติ เกิดเหตุเรือเหาะลงฉุกเฉินกลางทุ่งนาอำเภอยะรังปัตตานี ขณะขึ้นบินรักษาความปลอดภัยทางอากาศ สาเหตุระบบคันบังคับขัดข้อง เจ้าหน้าที่ปลอดภัย ล่าสุดเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ขึ้นบินกลับโรงเก็บภายในกองพลทหารราบที่ 15 ได้แล้ว นักเรียนอาชีวะขับขี่รถจักรยานยนต์ บุกใช้มีดและปืน ยิงกลุ่มนักเรียนต่างสถาบัน ขณะนั่งรอรถเมล์ที่ตลาดใหญ่คลอง7ลำลูกกาปทุมธานี เสียชีวิต1คน สาหัส1คน วงจรปิดบันทึกภาพได้ ตำรวจเร่งตามจับ
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่